คุณแม่นะคะ จะพาท่านผู้ชมไปดูผู้ช่วยต้องนะคะทำงานนะคะ เช้ามาก็นี่เลยค่ะทำ เอ่อเขาเรียกว่า แกะนะคะ ฟองน้ำออกจากเบาะนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะรถยนต์ เพื่อที่จะเอาเหล็กข้างในนะคะ ไปขาย เนี่ยข้างในมันจะเป็นเหล็กแบบนี้ค่ะทุกคน คือว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่แกะใช่ไหมคะทุกคน คือเราไปขายไม่ได้นะคะ ต้องแกะให้มัน สะอาดแล้วก็เป็นเหล็ก ล้วนๆเลยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรติดอะไรเงี้ยเขาถึงจะซื้อ แกะยากมาก มันมี เขาเรียกว่าอะไรที่หุ้มมาด้วย ที่มันเป็นอะไรน่ะผ้าอะไรไม่รู้ทุกคน ผ้าที่เขาเอาตกแต่งเบาะค่ะ พวกนี้นะคะ แกะให้หมดเลยนะคะ นะ กองเลย ผู้ช่วยต้องก็กำลังพยายามอยู่ ส่วนคุณแม่นะคะ ทุกคนก็ต้องมา ทำงานบ้านค่ะ ตื่นเช้ามาก็เอา ผ้าห่มนะคะ ไปสะบัดนะคะ แล้วก็ตากนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ ตากแดดนะคะฆ่าเชื้อ แต่รู้สึกว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะมีแดดหรือมาหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าเมื่อวานอากาศมันครึ้มๆ ผ้าที่คุณแม่ซักนะคะ ก็จะเป็น ผ้าของน้องแมวนะคะ หรือว่าลูกคนสุดท้องนั่นเอง หรือว่าอานาปานสตินะคะ ทุกคนลองคิดดู ต้องมาดูแลลูกอ่ะ ดูดิซักผ้าให้ลูกอ่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวค่ะ วันนี้จะทำคั่ว อ่า ปลาส้มนะคะ เอ้ยหมูเขาเรียกว่าอะไรนะ แหนมนะคะ หรือภาษาเหนือเขาเรียกว่า ปลาส้มนะคะ ทุกคน เอ้ยไม่ใช่ หมู เรียกอะไรทุกคน แหนมแหนมเออแหนมนั่นแหละ ทางเหนือเขาบางคนเขาก็เรียกหมูส้ม แต่บางทีเขาก็เรียกแหนมคุณแม่ก็งงไปหมดเลยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ ก็จะคั่วใส่ไข่ค่ะทุกคน คั่วใส่ไข่แล้วก็ใส่ พริกหนุ่ม ก็ใส่มะเขือเทศ นี่ซักเสร็จแล้วก็เอาตากตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวคุณแม่นะคะจะพาทุกคนไปดูนะคะผ้าห่มว่าคุณแม่เอามาสะบัดเมื่อเช้าแล้วตากยังไงนะคะไปดูกัน นี่ค่ะ ผ้าห่มที่นอนของเรานะคะทุกคน ก็เอามาสะบัดนะคะ ขี้ฝุ่นออกนะคะแล้วก็ตากนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะโดนแดดหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าอยู่ข้างบน ข้างบนนะคะแบบว่าเออ ใบจำชานะคะปกคลุมขนาดนี้ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนอย่างน้อยให้มันโดนสักนิดนึงก็ยังดีแล้วก็ได้สะบงสะบัดนะคะเอาขี้ฟงขี้ฝุ่นออกเนาะ เออ <coughs> เดี๋ยวอันนี้ก็จะ อ่าจริงๆคุณแม่ไม่ได้เป็นคนสะบัดหรอกทุกคนคุณพ่อเป็นคนสะบัด เออนี่ ให้มันโดนลมโดนอะไรก็ยังดีแล้วก็เมื่อเช้าคุณแม่ก็ เช็ดขี้ฟุงขี้ฝุ่นนะคะบนรถบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนไม่ว่าจะเป็นตรงส่วนของโซฟาที่นั่งนะคะ เออกวาดแล้วก็ถูนะคะ ภายในแล้วก็ตรงระเบียงด้วยนะคะ ของเรา หน้าต่างเปิดหน้าต่างให้ระบายอากาศ เปิดช่องนี่ เปิดช่องตรงนี้ให้ลมมันเข้าไปนะคะเพื่อให้อากาศถ่ายเท ก็มีช่องลมตรงนั้นด้วยนะคะ รถนี่นะก็จอดไว้แบบนานแล้วทุกคนยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยไม่รู้ว่าล้อมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ <laughs> ก็จะเป็นของเก่าบางส่วนนะคะทุกคนที่เราคัดแยกแล้วเราเอาก็เอามากองไว้ตรงนี้ เตรียมไปขายนะคะ เดี๋ยวถ้ามันมีเยอะๆนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยเอาไปขายทีเดียว รู้สึกว่าแดดมันเริ่มจะมาหน่อยๆแล้วนะ คิดว่าสายๆมันน่าจะมีแดดแล้วแหละทุกคนมันน่าจะมีแต่ว่ามันอาจจะมีไม่มันอาจจะแบบผ้าห่มมันอาจจะโดนแดดไม่เยอะเพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้เนาะ แต่ก็พอจะโดนอยู่ทุกคน เออ ไม่เป็นไรได้สะบงสะบัดได้ ตากก็ยังดีอ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำกับข้าวกันค่ะ ค่ะทุกคนได้เวลาทำกับข้าวแล้วค่ะ นี่นะคะวัตถุดิบนะคะที่คุณแม่ไปเตรียมเมื่อกี้นะคะก็คือมีมะละกอนะคะซึ่งมะละกอก็ซอยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีหัวปลีนะคะ น้ำพริกหนุ่มนะคะอืมที่ก็ซอยแล้วเหมือนกันนะคะมะเขือเทศซอยแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นจิ้นส้มนะคะทุกคนนะคะที่ทางเหนือเขาเรียกเนาะเออ <laughs> นี่ก็จะเอามาคั่วนะคะทุกคนใส่ไข่เนาะใส่ พริกหนุ่มกับมะเขือเทศนะคะส่วนมะละกอคุณแม่จะแกงนะคะทุกคนนี่แกงใส่กับหัวปลีนะคะด้วยกันนะคะอืมแล้วก็อาจจะแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ จิ้นส้มนะคะคุณแม่อาจจะผัดนะคะ อ่ากับมะละกอด้วยนะคะนิดนึงนะทุกคนคือคือแบบวันนี้มีเมนูแบบทั้งแกงทั้งผัดนะคะ นี่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็จะมาเตรียมนะคะให้ทุกคนดูก่อนอันนี้ก็จะเป็นพริกแกงนะคะที่คุณแม่ตำนะคะก็พริกแกงก็จะมีส่วนผสมนะคะพริกแห้งพริกสดนะคะกระเทียม อ่าแล้วก็ตะไคร้นะคะขมิ้นนะคะทุกคนอืม โอเคแล้วก็อันนี้คือหม้อแกงที่คุณแม่ตั้งนะคะไม่ได้เปิดแก๊สนะคะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เห็นคุณแม่ไหมคะทุกคน นี่นะคะหลังจากที่ ตั้งหม้อนะคะใส่น้ำนะคะเสร็จแล้วก็ใส่มะละกอลงไปนะคะ แล้วก็ต้มไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อให้มันเนื้อมะละกอมัน สุกนะคะทุกคน นี่ ตอนนี้มันสุกแล้วนะคะเราก็จะมาใส่พริกแกงค่ะ อันนี้มันเป็นสูตรของคุณแม่เองนะทุกคน คือเราต้องต้ม เนื้อมะละกอให้มันสุกให้มันเปื่อยสักนิดหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยใส่พวกพริกแกงลงไปนะคะ พริกแกงที่ตำ ใส่ลงไปเลยจ้ะ หอมมาก เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา ใส่หมูนะคะทุกคนเดี๋ยวคุณแม่นะคะไปเอาหมูแป๊บหนึ่งก่อนทุกคนเฝ้า เฝ้าไอ้หม้อแกงให้หน่อยนะคะแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวมา มาแล้วจ้า นี่นะคะ ใส่ลงไป ต้องคุณแม่ต้องก้มหัวหน่อยนะทุกคนเพราะว่า ขากล้องมันไม่ค่อยดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะ ก็จะปาด ปาดไอหัวปีใส่ลงไป แป๊บเดียว ลืมมีด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต่อไปเราก็จะมาซอย หัวปลีนะคะ ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย แกงมะละกอใส่หัวปลี คือจะบอกว่าต้อง ต้องซอยใส่หม้อแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้น มันจะดำ เว้ยแต่มันยากมาก ต้องวางที่เขียง ทำกับข้าวแบบ ธรรมชาตินะคะ แบบบ้านๆ เสร็จแล้วก็กดลงไป อุ้ย จะบอกทุกคนนะคะว่าน้ำมันข้นมันนัวมากเลย เนี่ยเดี๋ยวรอน้ำปลาร้าคุณพ่อแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวให้คุณพ่อเอาน้ำปลาร้ามาให้ อ่ะ แล้วเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใส่ผงนัว ก็ถือว่าจบ ยก ไปตักกินได้เลยนี่ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อนนะ รอให้น้ำมะละกอน้ำไอหัวปีมันออกก่อนนะคะมันจะได้หวานหวาน ทำกินแบบบ้านๆค่ะนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่จะเอาไว้ผัดนะคะใส่ไข่ มะละกอที่เหลือนะคะแล้วก็มีพริกหนุ่มมะเขือเทศ อ่ากินส้ม เดี๋ยวไว้ผัดใส่ใส่ไข่ด้วยนะคะ เตรียมไว้นี่ก่อน เดี๋ยวรอ รอให้มันเดือดสักพักนึงเดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าแล้วใส่ผงนัว ก็กินได้ละ ใครแบบสายบ้านๆสายสุขภาพเหมือนคุณแม่นะคะก็สามารถทำกินได้นะคะทุกคน ดู มีใครเคยกินไหมแกงมะละกอใส่ ใส่หัวปี อืมใส่หมู อู้ มีได้ประโยชน์สุดๆเลย โอเคเดี๋ยวรอคุณพ่อเอาปลาร้ามาให้ก่อนนี่นะคะหลังจากที่เรานะคะอ่าต้มน้ำแกงได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาใส่น้ำปลาร้าค่ะ อืม น้ำปลาร้าของเรานะคะ แบบเป็นตัวตัวด้วยนะคะ มีตัวด้วย เดี๋ยวจะให้ดูตอนปลาร้า ปลาร้าทำเองนะคะ ปลาร้าทำเอง ปลาร้าไม่ได้ซื้อมานะคะ เป็นปลาร้าที่คุณย่านะคะ เขาหมักเองค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ อืม ดูน้ำมันพอใส่น้ำปลาร้าลงไปปุ๊บน้ำแกงข้นขึ้นมาเลย อ่ะ ต่อไปเราจะใส่ผงนัว เราไม่ใส่น้ำปลานะคะ เราไม่ใส่รสดี เราจะกินแค่ผงนัวพอแล้ว อืม แค่นี้ก็เพียงพอสำหรับร่างกายของเราแล้วค่ะ โอ้โห เนื้อมะละกอก็เปื่อยยุ่ยนะคะ อ่า หัวปีนะคะ ก็แบบ อื้อหือ สุกพอดีเลย มา เดี๋ยวเรามาชิมกันดู อือหือ ทุกคน อยากจะให้ทุกคนชิมมากเลยอ่ะ มา ทุกคนขา ทุกคนชิมเร็ว ทุกคนชิมเร็ว โอ้ น้ำปลาร้ามันหอม มันอร่อย ปลาร้าเป็นธรรมชาตินะคะ ปลาร้าที่ คุณย่าทำนะคะ เป็นปลาร้าที่เป็นธรรมชาตินะคะ ทุกคน ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ ไม่มี อ่า เขาเรียกอะไร ดินประสิว ไม่มีแบบอะไรที่เป็นอันตรายค่ะ นะคะ เป็นปลาร้าที่หมักธรรมชาติเลย คือคุณย่าเขาไปจับปลาในนามานะคะ แล้วก็มาทำปลาร้าทุกคนมาทำเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ในแกงหรือว่ากับข้าวหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะหอมอร่อยหวาน เนี่ยเราไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะคะ ทุกคนจบเลย จบ อ่ะ นะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ อ่ะ นี่เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนู โอ้ยร้อน แป๊บเดียว เดี๋ยวพร้อมกินข้าวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตโอ้ my god วางตรงนี้ก่อน อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งกระทะ เพื่อที่จะผัด ผัดอีกหนึ่งเมทำอีกหนึ่งเมนู นั่นก็คือผัด ผัดไอ้มะละกอ กับ หมูนะคะ นี่ เราใส่นี่คือเป็นน้ำมันหมูนะคะ ทุกคนเราไม่กินน้ำมันพืชนะคะ เรากินน้ำมันหมู <laughs> บอกทุกคนทุกคลิปเลยอะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ อ่า ใส่กระเทียม แกะกระเทียมก่อนทุกคน
ผู้ช่วยต้องนะคะทำงานอยู่ข้างล่าง อ่ะ กระทะเริ่มร้อนแล้ว เราจะกระเทียมไม่ใส่ที่หลังเพราะว่ากระทะมันร้อนนะคะ โอ้ย my god my god โอ้ โอ้ no โอ้ no หอมมาก ภาษาเหนือเขาเรียกว่าชิ้นส้ม อ่ะใส่กระเทียมลงไป การทำกับข้าวนะคะไม่ต้องอยู่ในตำหลอกตำรานะคะไม่ต้องยึดติดรูปแบบอะไรหรอกทุกคนเอาที่เรารู้สึกว่า เรา ถนัดหรือว่าเรา สัญชาตญาณของเราอะนะคะบางคนใส่กระเทียมก่อนใส่น้ำมันเสร็จใส่กระเทียมอย่างเงี้ยแต่เนี่ยคือคุณแม่ตั้งกระทะนานเกินไปไงทุกคนน้ำมันมันร้อนคุณแม่ก็เลยใส่หมูเข้าไปก่อนนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมทีหลังนะคะ อ่ะ ต่อไปจ้ะทุกคน คุณแม่ก็จะใส่นะคะ มะละกอนะคะลงไปแล้วก็ พริกหนุ่มมะเขือเทศ หอมมาก หอมสุดๆเลย เสร็จแล้วเราจะใส่ไข่ไปนะคะสองฟองนะคะทุกคน เพื่อเพิ่มเพิ่มโปรตีน มันมืดเนาะห้องครัวมันมืดเนาะทุกคนเนาะ ต้องก้มทำกับข้าวอ่ะ ไม่งั้นทุกคนไม่เห็นไม่เห็นคุณแม่อ่ะ อืม คั่วนะคะทุกอย่างให้เข้ากันก่อนเสร็จแล้วนะคะเราก็เติมผงนัว นิดนึงพอไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวก็เติมน้ำ ขอนี้ เติมน้ำนิดนึง อ่า เสร็จแล้วก็คน อู้หอม หอมมากทุกคน ใครแบบว่าชอบใครแบบเห็นแล้วอยากกินนะไปทำตามได้นะทุกคนนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณแม่จะไปเอาน้ำปลาร้าสักนิดหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวต้องเติมน้ำปลาร้าสักนิดหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวมาแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวมาแป๊บเดียวสักครู่ นี่ค่ะปลาร้าทำเองนะคะ ซึ่งเราจะใส่แทน แทนน้ำปลานะคะทุกคน เติมน้ำปลาร้าลงไปแล้วนะคะเราก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาค่ะ อืม ใส่น้ำนิดนึง อุ้ยแกงก็หอมเตะจมูกมาก อ่ะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะจะอบมันไว้นะคะทุกคน คุณแม่นะคะจะอบมันไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะคะเพื่อให้ ให้นะคะส่วนผสมทั้งหมดนะคะมันเข้า ให้ส่วนผสมทั้งหมดมันเข้ากันและรสชาติมันจะได้กลมกล่อมนะคะประมาณสักห้านาทีค่ะทุกคน เออ แกงก็เสร็จแล้วนะคะ แกงก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาฝามาปิดนะคะข้าวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เตรียมกินข้าว อืม นี่เป็นขยะ เดี๋ยวค่อยเอาไปทิ้ง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเราอบไปนี่ก่อน อ่าทุกคนตอนนี้นะคะกับข้าวนะคะก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ผัดที่คุณแม่นะคะ ผัดให้ทุกคนดูเมื่อกี้นะคะ สุกแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เราอบไว้ห้านาที หอมมาก มะละกงมะละกอก็นุ่มนะคะ ละลายในปากมะเขือเทศก็ฉ่ำ พริกหนุ่มพริกหนุ่มนะคะก็แบบอื้อหือสุกเรียบร้อย อันนี้เหลือไว้กินตอนเที่ยงนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะเดี๋ยวเราจะมาตักแกงต่อค่ะทุกคน ร้อย หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะทุกคน ฝีมือคุณแม่นะ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะแกงปลีใส่มะมะละกออ่ะคุณพ่อยังไม่เคยทำเลยทุกคน คุณแม่นี่มันเป็นประเภทแบบคนประหลาดประหลาดนะคะนี่ดู ความเข้มข้น ดูความน้ำ เดี๋ยวเราให้คุณพ่อ การันตีนะคะว่าอร่อยหรือเปล่านะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเอาฝานะคะปิดไว้กันแมงวันตอม เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูนะคะ อ่าสองอย่างนี้นะคะก็คือผัด มะละกอนะคะอันนี้จานิสผัดมะละกอใส่ไข่ใส่แหนม นะคะแล้วมะเขือเทศพริกหนุ่มนะคะอันนี้ก็เหมือนแกงมะละกอเหมือนกันค่ะแต่ว่าเรามิกด้วยการเอาหัวปีมาใส่นะคะแล้วก็ใส่หมูนะคะ อืม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกินกันค่ะ อร่อย แบตเตอรี่ก็จะหมดท่านผู้ชมเอ้ย แบตก็จะหมดจ้าแบตก็จะหมดจ้า ทุกคนจะได้เห็นตอนที่เรานั่งกินไหมนี่ จะทันไหมนี่ อืม มาพ่อมา มา รีวิวหน่อยว่าอร่อยไหมเนี่ย ข้าวหุงนะคะคุณแม่ก็ใส่งาดำไปนิดหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวให้ดู ใส่โอ้ ตกโบะตกบะใส่งาดำ เก็บกินก่อน โต๊ะสะอาดอยู่ ใส่งาดำกับไอ้ พวกอะไรนะเขาเรียกว่าธัญพืชอะ ที่มันเป็นของที่เราเอามาชงกินอะทุกคนแต่คุณไม่เอามาใส่ข้าวอะ คุณพ่อเขาไปซื้อน็อตมาพ่อมามาใกล้ๆเร็วๆ พ่อเข้ามาเห็น มา มาเร็วชิมชิมอันดับแรกก่อนแล้วรีวิวก่อนเลย แบตจะหมดอ่ะ
ใช้ได้
หืม
ใช้ได้
มองกล้องมองกล้องจริงใจมองกล้อง
ใช้ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนทำไมพ่อไปเอาภาษาต้องมาพูดอ่ะ ไอ้ไอ้คำเนี้ยต้องมันเป็นคนพูดนะไอ้ใช้ได้ใช้ได้เนี่ย
เขาเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน
เออ ใช้ได้อ่ะสมมติอ่ะอ่ะ ขยายอ่ะ สมมติว่าอร่อยสิบอ่ะให้เท่าไหร่ ทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพไม่
เอาไปแปด
อ่าอันนี้อันนี้ อันนี้
เหมือนกันครับ
ก็ไม่ได้ชิมเลยนะ
ชิมแล้ว
เหรอ แปดเหมือนกันเหรอ อืม เดี๋ยวเที่ยงมาก็ให้ต้องกินนี่แหละ
หอมน้ำปลาร้าเนี่ย
ใช่ไหม อืม มาค่ะท่านผู้ชมมากินด้วยกันค่ะ อันนี้มันนุ่มไหม หนูอบไปห้านาทีอ่ะ ผัดเสร็จปุ๊บก็อบ อบแค่ห้านาทีเอง
พายุเข้าเหรอเนี่ย
มันมืดๆอ่ะ ตากผ้าไว้ แดดไม่ออกเลยอ่ะ เป็นไงแกงแกงมะละกอใส่หัวปีอ่ะที่พ่อไม่เคยกินอ่ะ
ก็อร่อยอยู่นะ
มันเข้ากันอยู่ไหม
ได้
ทุกคนจ๋าไปทำขายได้นะใครที่เป็นแม่อาชีพแม่ค้า เนี่ยเวลาเราไปแคมป์นะทุกคนไปแคมป์หรือว่าไปจอดนอนนะในป่าในแบบอะไรเงี้ยเราทำกับข้าวแบบเนี้ยมันมันมัน ทำกับข้าวแบบนี้กินนะมันให้ความรู้สึกที่ดีนะ อืม
อืมปลาร้าของเรามันของแท้
อืม
บินมาเป็นฝูงเลย
อร่อย พ่อชวน เอฟ ซี แล้วเนาะ
ชวนแล้วแม่ชวนแล้วนี่
อยากให้ทุกคนมากินตัวอ่ะ
เขาไม่กินหรอกพ่อกินพ่อกินอินเดีย
อืม
ผู้ช่วย พายุเข้าไหม
ไม่รู้อ่ะ
แน่
มันลงไม่ได้
ปกติผู้ช่วยจะบอกแล้วเนี่ยพายุเข้าไม่เข้าอ่ะ
มันเข้าเฟซไม่ได้อ่ะโดนระงับอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไปทำอะไรให้เขาระงับอ่ะ
โดนระงับจากอินสตาแกรมเนี่ย
เข้าไปดูคลิปอนาจารหรือเปล่า
อืม ไม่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  ผมไปให้เพื่อนเขาดูละให้เก่ง ระบบนี้ละ
ปฏิเสธสองรอบแล้วลิ้นรัวแสดงว่า ทำอะไรผิด
ผมไปกดถูกใจไอ้รูปหัวใจในอินสตาแกรมเนี่ย มันมีตัวปลอมขึ้นมา มันเอาชื่อเราไปปลอมขึ้นในอินสตาแกรมแล้วเราไปกดหัวใจ เราซึ่งเราไม่รู้ตัว
อ่ะ
เรียบร้อยเลยระงับเลย มันมีคนมาปลอมปลอมหน้าโปรไฟล์อินสตาแกรมของผมไป ใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ย ไม่มีตัวตนอะ
เหรอ
เดี๋ยวคุณพ่อกินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคนคุณพ่อก็ไปทำงาน ขึ้นหลังคาต่อนะคะ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ทุกคนดูตอนที่คุณพ่อขึ้นหลังคานะคะ อ่ะ
อร่อยครับ
อร่อย แปดให้แปดให้เท่าไหร่สิบให้เท่าไหร่
ไม่แปลก ใช้ได้ใช้ได้
อย่าเฮียนต้องหนูบอกต้องเป็นตัวของตัวเองอ่ะ อืม
เขาสิสำนักเดียวกัน
คิดสับขึ้นมาใหม่ดิ
เหมาะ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 
เออ เนี่ยคำว่าเหมาะเนี่ยเป็นของพ่ออ่ะ พ่อไปใช้ของต้องมันทำไมต้องมันบอกใช้ได้พ่อต้อง ของพ่อต้องเหมาะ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 
ดีไม่บอกจึงพอใจ
อืม อืม สีน่ากินมากทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวต้องนั่งกินเชื่อว่าคุณพ่อต้องกินสองจานแน่ทุกคน